You don't have any meetings here, right? No. Of course.
สวัสดีค่ะ ดิฉันสชร กุปทากุลนะคะ เป็นตัวแทนของบริษัทไทยซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์นะคะ วันนี้มาท่านพาทุกท่านมาที่งาน CES สองพันสิบหก นะคะ ซึ่งเป็นงานที่เราจัดเกี่ยวกับเรื่องของ Consumer Electronics Show ประจำปีใหญ่ที่สุดของโลกนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่ลาสเวกัสประเทศสหรัฐอเมริกา เรามี Product ใหม่ๆนะคะ หรือว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่ออกมาในปีนี้ รวมทั้งนวัตกรรมต่างๆ ด้วย คอนเซปต์ของงานในปีนี้คือเรื่องของ In Sync with Real Life นะคะเอ่อเดี๋ยวคงต้องเข้าไปดูในงานว่า In Sync with Real Life หมายถึงอะไรบ้าง นอกจาก Product แล้วยังมีเรื่องราวอะไรอีกที่น่าสนใจ ด้านหลังที่เห็นนะคะ คือตัว เอส ยู เอช ดี ที วี ของปี สองพันสิบหก นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุด รุ่นนี้เนี่ยเป็นเรียกได้ว่าเป็น best of the best นะคะ ในแง่ของคุณภาพของภาพนะคะ ถามว่าทำไมถึงดีที่สุดนะคะ ด้วยเทคโนโลยีที่เราใช้เนี่ยเราเรียกว่าเป็น Quantum Dot นะคะ Quantum Dot ก็คือเอ่อสามารถเป็นเทคโนโลยีที่จะช่วยให้เราเนี่ยดูทีวีในห้องที่มีแสงสว่างได้ชัดเจน เก็บรายละเอียดได้ดีกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสว่าง เรื่องของ contrast นะคะ เรื่องของเอ่อ clarity หรือว่าความชัดเจนนะคะสามอย่างนี้เป็นสิ่งที่บอกในเรื่องของ picture quality ที่ดีที่สุดนะคะ ซึ่งเทคโนโลยี Quantum Dot เนี่ยถูกสร้างมาเพื่อเป็นเทคโนโลยีสำหรับทีวีแห่งอนาคต เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ได้ดูทีวีในห้องมืดนะคะเพราะความสำความสำคัญของ Quantum Dot มาช่วยในเรื่องของความสว่างที่ดีขึ้น ขณะเดียวกันนะคะในส่วนของ Engine หรือว่า Processor ของตัวนี้เนี่ยก็มีประสิทธิภาพที่ดีกว่านะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของ Backlight ที่ทำให้เห็นรายละเอียดนะคะของภาพได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะเพราะปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ เอส ยู เอช ดี ของ Samsung เรียกได้ว่าเป็น best of the best ค่ะในแง่ของคุณภาพของภาพค่ะ ตัวนี้นะคะคือตู้เย็น Family Hub นะคะ ที่นี่ถามว่าทำไมถึงชื่อ Family Hub ด้วยคอนเซ็ปต์ของตู้เย็นเนี่ยเป็นตู้เย็น French door ตรงนี้เป็นส่วนของ fridge นะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของ freezer นะคะ fridge ก็คือในส่วนที่เก็บอาหารนะคะ ซึ่งเปิดออกมาเนี่ยจะกว้างแล้วก็เก็บได้ถึง ยี่สิบแปด คิวนะคะ แต่สิ่งที่พิเศษสำหรับคอนเซ็ปต์ตัวนี้นะคะ ว่าตู้เย็นตัวนี้พิเศษยังไงบ้าง ก็คือหน้าจอตัวนี้คือเป็นจอ แอล อี ดี ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วด้วยกันนะคะ สามารถว่าทำอะไรได้หลายอย่าง นี่จะดูว่าทำอะไรได้บ้างนะคะ ในแง่ของเอ่อเราเรียกว่าเป็น family sharing นะคะ เป็นเรื่องของการ communicate ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อปฏิทินนะคะ เรื่องของภาพ เมื่อก่อนเราติดโน้ต Post-it ใช่ไหมคะ ตอนนี้ไม่ต้องใช้ Post-it แล้วนะคะ รูปของครอบครัวอะไรต่างๆ สามารถที่จะขึ้นมาอยู่บนหน้าจอได้เลยนะคะ หรือว่าพวก recipe ตำราอาหารนะคะ หรือว่าเอ่อ อากาศนะคะ จะเขียนการ์ด Happy Birthday เขียนโน้ตให้ลูกให้สามีอยู่บนนี้ได้หมดเลยนะคะ เราสามารถที่จะช้อปปิ้งออนไลน์ได้ด้วยนะคะ โดยการที่สิ่งหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการช้อปปิ้งได้ดีมากที่สุดก็คือ เราสามารถบอกได้ว่าตอนนี้ในตู้เย็นมีของอะไรเหลืออยู่ เพราะว่าเรามีกล้องนะคะสามตัวที่เป็น built-in camera อยู่ในส่วนของตู้เย็น เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราปิดตู้เย็นเนี่ย เราจะสามารถถ่ายภาพได้เลยว่ามีของอะไรเหลืออยู่บ้าง เวลาเราไปช้อปปิ้งที่ซูเปอร์เนี่ยเราก็จะได้รู้เลยว่ามีอะไรค้างอยู่นะคะ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของ Entertainment นะคะ ตรงนี้สามารถที่จะทำ Music Streaming ได้นะคะ สามารถที่จะต่อดูทีวีดู YouTube อะไรต่างๆ ได้ เพราะถ้าเราดูแล้วทำรายการอาหารต่างๆเนี่ยเราก็สามารถดูจากตรงนี้ได้เลยมันก็จะสะดวกมากนะคะ ก็เป็น new concept สำหรับตู้เย็นในอนาคตค่ะ นี่คือเครื่องซักผ้าฝาหน้านะคะ รุ่น AddWash เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของปี สองพันสิบหก นะคะ ถามว่าความพิเศษของตัวนี้อยู่ที่ไหนนะคะ ก็คืออยู่ที่ช่องตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งปกติเครื่องซักผ้าฝาหน้าทั่วไปเนี่ยเวลาเราซักเนี่ยมันใช้เวลาถึงประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งกว่าจะครบ cycle นะคะ แต่ว่าการที่เรามีช่องพิเศษที่เรียกเป็น AddWash ได้เนี่ยถ้าเกิดเราลืมของนะคะ หรือว่าเราอยากใส่ผ้าที่มันแบบว่าเอ่อค่อนข้างบางเบานะคะ ในน้ำสุดท้ายเนี่ยเราสามารถใส่ไปได้เลย ไม่ต้องรอให้ครบ cycle ได้นะคะ หรือว่าอย่างพวกพวกเอ่อน้ำ comforter อะไรต่างๆ ที่ที่อยากจะให้ผ้าหอมเนี่ยคนไทยจะชอบให้แบบใส่ไปในน้ำสุดท้าย อันนี้ก็สามารถที่จะใส่ไปในช่องนี้ได้เหมือนกัน ก็จะให้ความสะดวกได้มากขึ้นนะคะ ซึ่งตัวนี้ได้รับรางวัลของตัว C E S Innovation Award ของปีนี้ด้วยนะคะ ก็เป็น Product ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่ง แล้วก็เราจะได้พบกันแน่ ๆ ในตลาดเมืองไทยค่ะ อีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำวันนี้นะคะ คือตัว Tab Pro S นะคะ เป็นแท็บรุ่นใหม่ล่าสุดของปี สองพันสิบหก ความพิเศษของตัวนี้เนี่ย นอกจากจะมีหน้าจอ สิบสอง นิ้วนะคะ เป็นตัวที่บางและเบาที่สุดในโลกตอนนี้นะคะ แล้วก็จะเห็นว่ามันมาพร้อมกับตัวที่เราเรียกว่าเป็น keypad กับ touch touchpad นะคะทำงานร่วมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของประสิทธิภาพนะคะ จะมีความประสิทธิภาพที่สูงมากนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ Windows เวอร์ชันสิบ ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดนะคะ ในส่วนของ Memory เนี่ยก็เพิ่มได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ด้วยกันนะคะ มันก็ใครที่ชอบทำงาน on the go นะคะ ก็จะเป็นตัวที่น่าจะสนใจมาก ตัวที่จะพูดถึงวันนี้นะคะ คือ Samsung Pay นะคะ ความพิเศษของ Samsung Pay เนี่ยก็คือต่อไปนี้เราไม่ต้องพก credit card แล้วนะคะ ไม่ต้องเอากระเป๋าตังค์ไป มือถืออันเดียวเนี่ยได้เลยนะคะ เราสามารถที่จะเลือก credit card ที่เรามีอยู่ได้นะคะ ว่าจะใช้ตัวไหนจ่าย ทีนี้ในแง่ของเครื่องเองเนี่ย เครื่องทั่วไปนะคะ ในระบบอื่น ๆ ที่ใช้เป็น Pay เนี่ย Digital Pay เนี่ยเป็น เอ็น เอฟ ซี แต่ว่า Samsung Pay เนี่ยไม่ได้ใช้ เอ็น เอฟ ซี นะคะ เพราะเราสามารถจะใช้กับเครื่องทั่วไปที่เป็นแบบเครื่อง swipe ได้ เพราะในแง่นี้เนี่ย เอ่อมีเครื่องที่ให้ใช้มากกว่าถึง ห้า เท่านะคะเอ่อจากตรงนี้เนี่ยพอเราเลือกของเราเลือกบัตรเราแค่แตะนะคะ แค่นี้เราก็จ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว ก็สะดวกสบายมากเลย ก็เป็นแบบ digital life แบบใหม่นะคะ
Right in your bag, you'll be good to go.
อันนี้ก็เป็น receipt หลังจากที่เราแบบว่าได้มาแล้ว Samsung Pay นะคะ ค่ะ วันนี้เรามาดูตัว Gear เอส สอง Classic ตัวใหม่นะคะ เรามาด้วยกัน สอง สีเรามี Platinum แล้วเราก็มี Rose Gold ด้วยกันนะคะ จะเห็นว่าด้วยสีสันนะคะ แล้วก็ Finishing เนี่ยดูแพงมากเลยนะคะ ดูพรีเมียมมาก ดูราคา มีราคาขึ้นมาทีเดียวนะคะ ความพิเศษของตัว Classic Gear สอง Classic เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะเลื่อนตัว bezel เพื่อที่จะเลือกแอปพลิเคชันต่างๆ ได้นะคะ ซึ่งอันนี้เหมือนกับตัว Gear สอง ที่เรา launch ไปแล้วนะคะ แต่คอนเซปต์จากที่เราฟังจากตัว press conference ก็คือในอนาคตเนี่ยจะสามารถเป็นตัว iOS compatible ได้ด้วย นั่นคือหมายความว่าสามารถใช้กับระบบปฏิบัติการของทาง Apple ได้ด้วย ไม่แต่เฉพาะของ Android นะคะ ก็เป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจนะคะ ไม่ใช่สวยอย่างเดียว แต่ว่าก็จะฉลาดมากขึ้นด้วยค่ะ
Welcome to the I O T Zone.
ค่ะ ตรงนี้เป็นบูธที่แสดงเกี่ยวกับเรื่องของ Quantum Dot นะคะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีล่าสุดของตัว เอส ยู เอช ดี ที วี ของปี สองพันสิบหก นะคะ สิ่งที่จะเห็นบนหน้าจอเนี่ยก็คือเขาแสดงให้เห็นภาพนะคะว่าเวลาเรามีรายละเอียดเยอะๆ หรือว่ามีรายละเอียดที่ต้องเห็นความสว่างกับความมืดมากๆเนี่ยเอ่อมันเก็บรายละเอียดได้เยอะมากด้วยหน้าจอของตัว เอส ยู เอช ดี ที วี นะคะก็
As one of the leading
คุณภาพของภาพที่ดีที่สุดตอนนี้ ก็ต้องยกให้ตัว เอส ยู เอช ดี สองปี สองพันสิบหก นี่แหละค่ะ
developing a
ที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะ เป็นเรื่องของตัว Gear วี อาร์ นะคะ จะเป็นตอนนี้มาไปเล่นเป็น Simulation อยู่ข้างหลัง ก็คือนอกจากจะใส่ในเรื่องของ Virtual Reality แล้วนะคะ ก็ยังสามารถเป็น Simulate เรื่องของแบบว่าต่างๆด้วย ตอนนี้นักข่าวที่มารอแบบว่าวุ่นวายกันตู้กันใหญ่เลย อ่า นะคะ ดูน่าสนุกมากเลย